สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับเรา Soundproof Brothers นะครับสำหรับช่วงนี้นะฮะ ใครที่ อยู่บ้านว่างๆนะครับสำหรับช่วงโควิดยุคนี้นะฮะ ก็ต้องหาอะไรบันเทิงบันเทิงอยู่บ้านนิดนึงนะครับ วันนี้เราก็จะมีอุปกรณ์หนึ่งครับที่เหมาะมากกับการที่เอาไปใช้ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องที่บ้านก็ได้นะ เพราะนี่คือลำโพงพกพาที่สามารถพาไปไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะทำปาร์ตี้หรืออะไรต่างๆนะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นลำโพงที่ช่วยคุณในเรื่องพวกนี้ได้นะครับ เพราะมันให้เสียงที่มีคุณภาพและเราเรียกว่าดังพอที่จะทำงานได้อะตอนนี้เราอยู่กับแบรนด์นี้เลยครับ Ultimate Ear นะครับ วันนี้อยู่กับ WONDERBOOM สอง แบรนด์ UE นะครับ เราก็เคยรู้จักกันไปแล้วจากคลิปที่แล้วที่เป็น Boom สามนะครับ แต่วันนี้มันจะเป็นตัวไซส์พกพาเป็นรุ่นที่เล็กลงมาหน่อยนะครับ ขนาดเล็กลงมานิดนึง นี่คือ WONDERBOOM สอง นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงพกพาที่เรียกว่าถึกทนและแข็งแรงตามสไตล์ของ UE เขานะ เพราะตอน Boom สาม มันก็ถึกพออยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครดูจากสเปคนะ เจ้าตัวนี้ถึกไม่แพ้กันเลย ทีนี้เรามาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ กับเจ้าตัวนี้ อันนี้ที่ให้ดูนี่สีคอนกรีตนะ สีมันจะเป็นสีพิเศษนะครับ ค่อนข้างสวยทีเดียว แต่เดี๋ยวหยิบให้ดูว่าเป็นยังไง เจ้าตัวนี้นะครับแบตเตอรี่อยู่ได้นาน สิบสาม ชั่วโมงขึ้นไป ก็คือว่าคำว่า สิบสาม ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยคืออะไร ก็คืออยู่ที่ volume ที่เราใช้งานครับ ว่าเราใช้ระดับไหนเท่าไหร่ แล้วก็เปิดนานขนาดไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ระดับแบตเตอรี่ก็จะไม่เท่ากัน แต่เขาเคลมไว้ที่ประมาณ สิบสาม ชั่วโมง นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับป้องกันน้ำกันฝุ่น ถ้าตกน้ำลอยได้นะฮะ เจ้าตัวนี้ลอยน้ำนะ ไม่จม ที่สำคัญคือน้ำลงไปแช่เลยไม่เป็นไร คิดว่าน่าจะอนาคตน่าจะมีคลิปให้ดูนะครับว่ามันทนได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยลองดูกันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับให้เสียงเป็น สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มันสามารถฟังเสียงได้จากรอบด้านของตัวลำโพงเลย ไม่ว่าคุณจะไปด้านไหนก็ตามนะครับ เสียงของลำโพงก็จะออกมาทุกๆด้านเลยนั่นเองนะฮะ ให้เสียงที่เท่ากันหมด ไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของลำโพง ฉะนั้นถ้าคุณจัดปาร์ตี้อะไรต่างๆนะครับ ทุกคนสามารถยืนล้อมโต๊ะได้โดยที่ได้ฟังเสียงที่เท่ากัน เจ้าตัวนี้นะครับป้องกันการตกหล่นจากระยะ หนึ่งจุดห้า เมตรได้นะครับ ก็คือตกระยะในระยะ หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ยล่วงลงไปไม่เป็นไร เรียกว่าทำมาถึกมากนั่นเอง สำคัญคือรับสัญญาณได้นะครับ ระยะอยู่ที่ สามสิบ เมตรนะครับ อันนี้ที่เขาเคลมไว้นะ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆก็คือถ้าเราอยู่ในพื้นที่ปิด นะครับ มันก็มีของขวางเยอะ มีอะไรขวางเยอะ ก็อาจจะใกล้ลงมาหน่อย หรือถ้าเกิดเราอยู่ในที่โล่งไม่มีอะไรบัง ก็อาจจะได้ระยะที่กว้างขึ้นไปหน่อยนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าครับ ว่าเป็นไงบ้างกับ เจ้า WONDERBOOM สอง ตัวนี้นะครับ แกะฝานอกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นกล่องด้านในนี้ เราก็จะเห็นเจ้าตัว WONDERBOOM อยู่ตรงนี้นะครับ พร้อมกับบอกเป็นไกด์นะครับ เป็นวิธีการใช้งานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกด BLUETOOTH ค้างไว้นะครับ เพื่อทำการ pair นะครับ ตรงกลางสั้นๆนะครับ เป็นการ play pause หรือกดสองครั้งก็เป็นการ skip ข้ามเพลงนั่นเอง กดสั้นๆตอนปุ่มตรงปุ่มด้านล่างนะครับ ก็จะมีตรงนี้ นะครับ ก็จะเป็นปุ่มเปิด ก็มีบวกลบเสียงอยู่ตรงนี้เลย กดได้ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ไม่ใช่แค่ลายนะครับ บวกลบตรงนี้ นี่คือบวกลบเสียงนะครับ สามารถทำได้ตรงนี้เลย นี่หน้าตามันอยู่อย่างนี้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราพูดถึงปุ่มไปแล้วนิดหน่อยตามไกด์ที่เขาบอกไว้นะ นะครับ ก็จะมีปุ่ม BLUETOOTH นะครับ มีปุ่มตรงกลางที่เป็น multifunction นะครับ ก็คือปุ่ม pause play ปุ่มอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็เป็นปุ่มเปิดปิด ส่วนด้านล่างอีกอันนึงเนี่ย อันนี้คือข้อแตกต่างของเจ้า WONDERBOOM สอง เจ้า Boom สาม อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือเจ้านี่มีเนี่ย outdoor boost นะครับ ก็คือเรียกง่ายว่ากดเพื่อใช้ในเวลาเราใช้ในที่ข้างนอกนั่นเองครับ เราไปใช้งานด้านนอก เราไม่ได้ใช้อยู่ในสถานที่ปิดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เจ้านี้ก็จะมีโหมด boost ให้ด้วยนะครับ อยู่ด้านล่าง แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นช่องชาร์จ ซึ่งมันจะมีแผ่นยางเอาไว้กัน เป็นการกันน้ำกันฝุ่นนั่นเอง ฉะนั้นถ้าเกิดเปิดอย่างนี้อยู่อย่าได้เอาไปแช่น้ำเด็ดขาดนะครับ พังนะจ๊ะ ต้องปิดเจ้านี่ก่อนนะครับ เจ้านี่ถูกเรียกว่า water gate <laughs> ไม่สิ ถ้าในคู่มือเขาจะเรียกตัวนี้ว่า water door นะครับ อย่าลืมปิดมันนะ ทีนี้ในกล่องนะครับ ก็จะมีกล่องย่อยมาอีกนะครับ ในกล่องนี้นะครับ ก็จะมีสายชาร์จมาให้หนึ่งเส้นนะครับ เป็น micro ยู เอส บี แล้วก็เป็น Type A นะครับ ซึ่งสายเนี่ย ดีไซน์ออกมาแปลกมากนะครับ ก็เป็นสายแบนทำออกมาได้แปลกดี ก็สวยไปอีกแบบนะฮะ อ่ะทีนี้ในกล่องอีกนะครับ ก็จะมีใบนี้นะครับ ซึ่งเป็นใบแนะนำวิธีการเชื่อมต่อลำโพงสองตัวเข้าด้วยกัน เดี๋ยวเราก็อธิบายว่ามันทำไงได้นะครับ วันนี้จะทำให้ดูด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็มีคู่มือ safety อยู่ด้านในนะฮะ อันนี้คือหมดแล้วในกล่องนะครับนะครับ นี่คือ WONDERBOOM สองนะครับ ตัวนี้สีคอนกรีตอย่างที่บอกไปครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว เจ้าตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปในรายละเอียดก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ ทีนี้เราจะลองเชื่อมต่อมันดูนะครับ วิธีการเชื่อมต่อแล้วก็กดเปิดก่อน ไม่เปิดมันจะเชื่อมได้ไงล่ะจริงไหม <laughs> อ่ะ เปิดแล้วนะครับ อ่ะ เมื่อทำการเปิดปุ๊บนะครับ เมื่อกี้นี้ผมกดปุ่ม BLUETOOTH ค้างไว้นะครับ มันจะทำการส่งสัญญาณนะครับ เพื่อทำการเชื่อมต่อนั่นเอง ทีนี้เราก็จะไปที่มือถือของเราครับ เข้าไปที่ BLUETOOTH ได้เลย จับคู่อุปกรณ์ครับ ก็จะเจอ WONDERBOOM สอง อยู่ในนี้เลย อ่ะ อันนี้คือเสียงลำโพงนะครับ
I love the way I move differently, homie, but I'm around you.
นี่ผมกดลบนะครับ นี่ อันนี้คือลบ volume นะครับ กดได้เลยเห็นไหม ไม่ใช่แค่ลายตกแต่งนะ มันคือปุ่มนะ
Boy, love it ain't gonna change now.
จะบอกว่านี่ อันนี้คือ volume ที่ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ ให้เสียงที่ได้ขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็เนี่ย ถ้าใครฟังอยู่นะครับ อันนี้คืออัดผ่านไมค์นะ นะฮะ จะได้ยินว่าเห็นไหมครับ ผมหมุนอยู่เนี่ย เสียงมันออกมารอบด้านเลยนะครับ เท่าๆกันเลย ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะฟังจากลำโพงด้านไหน เสียงมันก็เท่ากันนะครับ แต่ว่าลำโพงนะครับ WONDERBOOM สอง เนี่ย ถ้าเราเปิดตัวเดียวอย่างนี้นะครับ มันจะอยู่ในสถานะเป็นโหมดของโมโนนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองทำเป็นสเตอริโอให้ดูนะครับ ว่ามันจะทำยังไงได้บ้างนะครับ แต่สำคัญคือก็ต้องมี WONDERBOOM สองตัวนะ <laughs> มีต้องมี WONDERBOOM สอง สองตัวนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีสองตัว <laughs> อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เราต้องทำการเชื่อมต่อเจ้าตัวนี้ด้วยนะฮะ ฉะนั้นเราก็เปิดก่อน เสร็จแล้วเราก็เปิด pair นะครับ แล้วเราก็เชื่อมทำเหมือนกันเลยครับกับการเชื่อมต่อปกตินะฮะ เราก็เอาตัวนี้ไปจับด้วยนั่นเอง อ่ะเรียบร้อยเข้ามาสองตัวแล้วนะครับ ตอนนี้มี WONDERBOOM สอง สองตัว ทีเนี้ยพอเราเข้าเชื่อมต่ออย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะกลายเป็นโหมด mono ก่อน วิธีการที่เราจะทำให้มันเป็นสเตอริโอนะครับ เราต้องกดปุ่มฟังก์ชันด้านบนนะครับ ที่เป็น multifunction นะครับ ก็คือปุ่ม Play Pause นั่นแหละฮะ เราก็กดมันค้างไว้นะครับ ซึ่งเขาจะมีเสียงบอกนะครับ ว่ามันอยู่ในโหมดไหน เดี๋ยวลองกดดูก่อน นี่ถ้าดังพร้อมกันนี้คือ อันนี้คือโหมด mono นะครับ อ่ะ อันนี้คือสเตอริโอแล้วครับ เนี่ยมันก็จะแยกออกมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเสียงให้ดูนะครับ ว่ามันแยกออกมาแล้วเป็นไงบ้างนะครับ โดยที่เดี๋ยวผมจะถือไมค์ไว้ตรงกลางนะครับ แล้วเดี๋ยววางลำโพงไว้ซ้ายขวานะครับเนี่ยพอเราฟังอย่างนี้ปุ๊บนะครับ มันจะรู้สึกได้เลยนะครับ อันนี้ผมพูดจากด้านหน้า ฉะนั้นเสียงมันจะเข้าตรงนี้ ผมลองเลื่อนไมค์ไปใกล้ทางซ้ายนะครับ ก็เท่ากับว่าเสียงทางซ้ายก็จะดังกว่า นี่ตอนนี้เสียงไปทางขวาแล้วครับ
Even got a brain, homie. It's such a shame. You should.
อันนี้ไมค์เป็นไมค์บลูนะครับ แล้วก็เปิดโหมดสเตอริโอนะครับ ซึ่งเขาจะรับเสียงจากด้านหน้า ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราเอามาลองในวันนี้ก็คือลองแยกดูเลยนะครับ ว่าเสียงมันจะมาทางไหนบ้างนะฮะ ก็เท่าที่ลองก็คือเนี่ยชัดเจนเลยฮะ เนี่ยถ้าผมทำเงี้ยไมค์มันจะวิ่งเลยนะ เสียงมันจะวิ่งซ้ายขวาเลยนะครับ อ่ะวันนี้หูฟังมอนิเตอร์เราเป็น Audio Technica นะครับ เอ็ม ห้าสิบ เอ็กซ์ นะฮะ ใครสนใจก็ลองได้นะ เสียงดี <laughs> อ่ะเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้คือการ test นะครับ เดี๋ยวยังไงคุณผู้ชมก็จะได้ยินเสียงจากในคลิปวิดีโอนะฮะ ก็ลองฟังดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ ซึ่งเจ้านี่ก็คือยังไงว่าก็สามารถที่จะทำเป็นสเตอริโออย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อทำเป็นแยกซ้ายขวาอย่างนี้ได้นะครับ ฉะนั้นถ้ามีสองตัวเนี่ยก็ค่อนข้างจะคุ้มค่าทีเดียวนะครับ ในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นโหมด mono ที่จะแยกกันเอาไปวางที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วมันให้เสียงที่เหมือนเหมือนกันก็ทำได้ หรือจะแยกซ้ายขวาสำหรับการทำงานด้านต่างๆ หรืออื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะฮะ ฉะนั้นนี่ก็น่าจะเป็นลำโพงทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับทุกท่านที่สนใจลำโพงดีๆสักตัวถึกๆสักตัว แล้วก็ให้คุณภาพเสียงที่ดีสักตัวหนึ่งนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับสำหรับ WONDERBOOM สองคงไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับผม ถ้าสนใจสินค้าตัวไหนก็อย่าลืมติดต่อเราได้ที่ลิงก์ที่เราทิ้งไว้ให้ทางด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยไหมครับ จะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากเรานะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ